กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปราม ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้ร่วมกันตรวจจับกุมตัวนายอันเฟรดอายุ 64 ปี สัญชาติสวิสซึ่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนตามหมายจับศาลอาญาได้ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ สืบเนื่องจากเมื่อต้นเดือนตุลาคมกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้รับการประสานจากกระทรวงการต่างประเทศโดยทางการสวิตเซอร์แลนด์ขอให้ส่งตัวนายอันเฟรดสัญชาติสวิสอายุ 64 ปีซึ่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนในข้อหาผลิตครอบครองและจำหน่ายยาหรือสารซึ่งถูกควบคุมภายใต้กฎหมายว่าด้วยผลิตภัณฑ์รักษาโรคเชิงพาณิชย์ ผลิตครอบครองหรือจำหน่ายสารเพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้เป็นสารกระตุ้นและฟอกเงินตามประมวลกฎหมายอาญาสมาพันธ์รัฐสวิสเพื่อนำตัวไปรับโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแห่งรัฐอาเกาสมาพันธ์สวิตเซอร์แลนด์หลังกระทำความผิดและหลบหนีมาอยู่ในประเทศไทยพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าหน้าที่จึงได้สืบสวนติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาและประสานพนักงานอัยการสำนักงานต่างประเทศสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนำตัวนายอันเฟรดส่งศาลอาญาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัด